Thank you.
อ่าพูดกันหน่อยเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นไงคะกับเกมในวันนี้
ดีค่ะ
ดี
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 ดี เราได้นำสิ่งที่เราซ้อม เอามาใช้ในสนาม อันเนี้ยถือว่ายังแบบไม่ได้ขี้โม้นะ แต่ยังไม่ไม่ได้ยัง
ใช่ มันยังไม่สุดอะ
ยังไม่เต็มที่ที่เราแบบซ้อมมาค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าเราสามารถไปได้เรื่อยๆ แบบพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
พอใจไหมคะสุดๆเลยไหม
อะไรนะคะ
พอใจไหม
พอใจ
พอใจ
พอใจพอใจ
แต่มันยังไปได้อีก
แต่มันยังได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ
คือมันยังแบบอันที่เราแบบ เรามีลูกเล่นเยอะกว่านี้แต่วันเนี้ยเรายังไม่ได้ออกมาใช้อ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้มากกว่า
ต้องแบบค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวเขาจะจับทางเราได้ เราต้องหลอกลวง เราต้องหลอกลวง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เล่นได้แบบว่าที่เตรียมทีมไว้เลยนะคะ ค่อนข้างแบบไม่ค่อนข้างดิต้องเรียกว่าสุดสุดยอด แผนวันนี้ก็ไม่ได้ออกหมดนะคะ คือตั้งใจจะออกหมดแต่ก็มันเป็นจังหวะที่บางทีเขาก็เสิร์ฟเสียในแผนที่เราสั่งไปที่เราอยากจะเล่นมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็เป็นจังหวะที่เขาก็ทำพลาดไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะออกแผนที่เราอยากออกได้มากกว่านี้ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆที่อยู่ที่ไทยด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนที่อยู่ที่ตุรกีด้วยนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายเกมค่ะ วันนี้แค่แมตช์แรกนะคะ ก็ยังมันขนาดนี้เลย แล้วก็แมตช์ต่อๆไปคงจะมันมากๆไงฝากกำลังใจมาให้พวกเราเยอะๆนะคะ